สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักโครเชต์ดอกไม้กันค่ะ เป็นดอกไม้แบบ3มิตินะคะ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กสีพรายสีตามชอบ3สี เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์2ค่ะ ทำไหมให้เป็นวงกลมค่ะ แถวที่1ถักโซ่3ทำพอ1คอลงในวงกลมทั้งหมด15หลัก รวมกับหลักโซ่เป็น16หลักค่ะ ถักครบ16หลักแล้ว ดึงไหมให้แน่นค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วงออกมาค่ะ แถวที่2ถักโซ่ขึ้นไป10นับโซ่หลักที่1นะคะ1 2 3นับขึ้นไปค่ะ3หลัก ทำพอ1คอแทงหัวเข็มในโซ่ที่3ถัดไปถักพอ1คออีก1หลักค่ะ ลงข้างล่างนะคะ หลักเดียวกันกับโซ่ค่ะ ตรงนี้เรานับเป็น1ช่องลายนะคะ ต่อไปช่องลายที่2ทำพอ1คอเว้นไป1หลัก ทำบนหลักถัดไปค่ะ1ครั้ง ถักโซ่7ถักพอ1คอค่ะ แทงหัวเข็มบนหลักพอ1คอนะคะ1หลักค่ะ ถัดไปถักพอ1คออีก1หลัก ลงข้างล่างนะคะ บนหลักเดียวกันค่ะ เราได้ช่องลาย2ช่องแล้วนะคะ เหมือนช่องที่1ค่ะ ตรงนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ค่ะ ถัดไปถักเหมือนกันนะคะ จนรอบวงค่ะ จะได้ช่องลายทั้งหมด8ช่อง ถักครบทั้ง8ช่องแล้วนะคะ ตรงนี้เลื่อนห่วงค่ะแทงหัวเข็มลงในโซ่ที่2แถวที่3เราจะถักกลีบดอกในหลักพอ1คอที่เป็นแนวขวางค่ะ โซ่7เราเอาไปข้างหลังก่อนนะคะ แทงหัวเข็มในหลักพอ1คอเลยค่ะ ถักควักธรรมดา1ครั้ง ถักโซ่ขึ้นไป3ถักพอ1คออีก2หลักค่ะ ถักปลายกลีบโซ่2แทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้นนะคะที่อยู่ข้างล่าง เลื่อนห่วงออกมาค่ะถัดไปทำพอ1คอค่ะ ในพอ1คอหลักด้านข้างค่ะ ทำอีก3ครั้งนะคะ ถักมาได้2ด้านแล้วนะคะเหลืออีก1ด้านคือด้านที่เป็นโซ่หมุนงานมาค่ะ ถักพอ1คออีก3ครั้ง งานจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปชั้นที่2ของกลีบดอก ก็คือโซ่7ที่อยู่ข้างล่างค่ะ ถักต่อเนื่องเลยนะคะทำพอ1คอค่ะ7ครั้ง ครบ7หลักแล้วทำปลายกลีบค่ะ ถักโซ่3แทงหัวเข็มบนหลักพอ1คอผ่านไหม2เส้น เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถัดไปถักพอ1คออีก7ครั้ง ลงในช่องเดียวกันทั้งหมดค่ะ ด้านข้างแทงหัวเข็มลงระหว่างหลักพอ1คอค่ะ เกี่ยวไหมออกมาถักควักธรรมดา1ครั้ง กลีบถัดไปที่เหลืออีก7กลีบ ถักเหมือนกลีบที่1ค่ะ ถักครบทั้งหมด8กลีบแล้วค่ะ แทงหัวเข็มลงด้านข้างระหว่างกลีบ ควักธรรมดา1ครั้ง ต่อไปแถวที่4ถักโซ่3ตรงนี้นับมา7หลักค่ะ หรือครึ่งของกลีบนะคะ แทงหัวเข็ม มาข้างหน้า ผ่านไปข้างหลัง ควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักโซ่5ถัดไปถักเหมือนกันค่ะ จะได้ทั้งหมด8ช่อง ถักมาได้7ช่องแล้วค่ะ ช่องที่8ถักโซ่5ตรงที่เป็นโซ่3เว้นไปค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่อยู่กลางกลีบค่ะ เลื่อนห่วงออกมา เกี่ยวไหมอีก1ครั้งตัดไหมค่ะ แถวที่5เปลี่ยนสีไหมค่ะ ถักเป็นห่วง เหมือนการถักโซ่ จุดที่ตัดไหมเราเลี่ยงมานะคะ ถักด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้ค่ะ แทงหัวเข็มในช่องที่เป็นโซ่5เกี่ยวไหมขึ้นมา เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ ถักควักธรรมดา1ครั้ง ถักทับไหมไปด้วยนะคะตรงนี้ ถักโซ่1ถัดไปถักพอ1คอ4ครั้งค่ะ ลงในช่องเดียวกัน ถักพอ2คอผ่านหัวเข็ม2ครั้ง ปลดไหมทีละ2เส้นค่ะ จนหมด ถักปลายกลีบโซ่3แทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้น บนหลักพอ2คอข้างล่างค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ด้านข้างถักเหมือนกันนะคะไล่ระดับลงไปค่ะ ถักพอ2คออีก1ครั้ง พอ1คอ4ครั้ง ถักโซ่1ถักควักธรรมดาอีก1ครั้งค่ะ ลงในช่องเดียวกัน กลีบที่เหลือถักเหมือนกันค่ะทั้งหมด8กลีบ ถักครบแล้วนะคะทั้ง8กลีบปลายไหมถักทับไปด้วยค่ะแทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดาหลักที่1ค่ะ เลื่อนห่วงออกมา เกี่ยวไหมอีก1ครั้งตัดไหมค่ะ ต่อไปถักเกสรค่ะ ทำห่วงเหมือนการถักโซ่ก่อนนะคะ แทงหัวเข็มในหลักพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ ให้หลักพอหนึ่งคออยู่บนเข็มนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักโซ่20นับโซ่ลงมาค่ะ 1 2 3 4 ทำพอหนึ่งคอแทงหัวเข็มในโซ่ที่4ค่ะ หนึ่งหลัก ถัดไปทำพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก ทำพอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ บนหลักเดียวกัน ถักพอหนึ่งคอสองครั้งลงในหลักเดียวกัน จนมาถึงข้างล่างค่ะ เหลือไว้สองโซ่นะคะ สองโซ่ที่เราเหลือไว้ ถักพอหนึ่งคอโซ่ละหนึ่งหลักค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มในหลักพอหนึ่งคอด้านหลังค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักควักธรรมดาแบบถอยหลังนะคะ ควักธรรมดาถอยหลังจากตรงนี้มานะคะ ประมาณ15หลักค่ะ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตัดไหมค่ะ เหลือเผื่อเย็บด้วยนะคะ ปลายไหมเกี่ยวออกไปด้านหลังค่ะ จับเกสรขดเป็นแบบก้นหอยค่ะ เย็บติดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้สามมิตินำไปต่อยอดได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ